สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บริษัท SU Plastic จำกัดนะครับ วันนี้เรามาพบกับถุงตราเฟื่องฟ้าถุงหูหิ้วอย่างดีครับ เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ แน่นอนครับเรามีเป็นกระสอบลูกใหญ่ครับ แล้วก็มีจัดจำหน่ายเป็นที่นี่ครับสามารถส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ถ้าอยากจะให้เราส่ง เรายินดีส่งครับ เป็นถุงหูหิ้วอย่างดี ยกกระสอบครับผม มีจำนวนมากครับผม ไม่ต้องห่วงครับว่าจะหมด จัดบริการส่งฟรีครับทุก เขตทุกจังหวัดนะครับ ถุงอย่างดีเลยครับผม ถุงใสครับเนื้ออย่างดีครับหอมหวานด้วยความยืดหยุ่นของเมล็ดพลาสติกอย่างดีครับ ถุงอย่างดีครับสามารถ ใช้บรรจุสิ่งของ แต่ห้ามใส่ห่อหุ้มอาหารนะครับ